บ่ได้ กราบสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม มาพบเมนูแซ่บๆกับแพรวาคนเก่าคนเดิมครับผม มื้อนี้เสนอเมนู ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ นี่ปลาหมึกปลาหมึกนี่แพรวาลวกแล้วไปเอ่อแช่ในน้ำน้ำเย็นเนาะอืมแช่ในน้ำแข็งไว้อืมมันจังคงความสดอืมปลาหมึกผัดผงกะหรี่นะพี่น้องนะ กะปิกี้แพรวากับปรุงรสเรียบร้อย แต่อยู่ในไข่พุ่นล่ะอืมกับมีพริกเผาเอ่อซอสปรุงรสแล้วก็มีนมนมคาร์เนชั่นครับผม ส่วนผงส่วนผงกะหรี่ก็หาซื้อตามห้างสรรพสินค้าได้เลยครับผม นี่ใส่พริกเผาหอมๆครับผมปลาหมึกเราลวกก่อนเด้อพี่น้องเด้ออืมสีสันน่ารับประทานครับผมมื้อนี้กินอาหารอินเดียอ่ะชิมเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งนี่นี่แป๊บนึงครับผมอ่ะอื้อหือหอมมากเลยใช่ป่ะอ่าอ่ะใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ไปยังเกาะแพรวะ
ไปตั้งอูไปขึ้นช่ายตั้งอูก็
ไปตั้งโอไปเออ
เรียกกันแหละพี่น้อง
นั่นละ แต่หน่อยก็เอิ้นบ่ผิดเอิ้นบ่ถูกขอโทษหลายๆอื้อหือเป็นจั่งใดพี่น้อง
มันเข้าลวกแล้วแม่พี่น้อง
อืม
หมึกเด้งๆ
หอมมากกินกับข้าวสวยร้อนๆเด้อ
แม่น
นำเสนอหนาวๆแม่นบ่พี่ว่า
จ้าพี่น้อง
ซิมเบิ่งอีหล่าอืม อืมสุดยอดพี่น้องหอมมาก
จ้ะ
ลองไปเฮ็ดกินตามแพรวามั่งเด้อพี่น้องเด้อ รับรอง ถูกอกถูกใจคุณพ่อบ้านแม่บ้าน อ่ะโอเคขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผมเรียบร้อยนะแพรวา
อืม
อ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวนำกันแซ่บๆครับผม
ไปพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวแซ่บๆนำกันจ้า
สวัสดีครับพี่น้องมามากินข้าวนำกันครับผมผัดผงกะหรี่ต้มยำครับผมมา แซ่บๆนำกันเลยครับผม หาข้าวหาน้ำมากินนำกันพี่น้อง ผัดผงกะหรี่ นะ แซ่บๆนำกันครับผม ต้มยำ ต้มยำกุ้งต้มยำปลาหมึก อืมอืมผักอืม กุ้งกับมี่เอ้ยปลา ปูกับมี่มันเป็นกุ้งปูปู มา กับบักชีดา ชีดากินกับข้าวกับแซ่บเด้อ ผักบ่มีเฮาก็ นี่แหละปอกกินรส มาแซ่บๆ บ่มี บ่ บ่มีอัน ผัก นะ นี่นี่บ่สบาย หายแล้ว ไข้แน่แล้ว บ่ตัวฮ้อนไปฉีดวัคซีนมานะ อืม บ่ต้มยำมั้ง เอ้าก็บ่ปากบ่บอก ฮะ เครียดบ่
อยาก
จักแล้ว ก็บ่ปากบ่บอก ฮะ ก็บ่ปากบ่บอก เครียดอิหยัง อารมณ์แปรปรวนบ่ ไปท้อง เนาะแซ่บ แซ่บ สดต้มยำร้อนๆครับผม
บ่ได้ใส่พริกมันบ่เผ็ด
อืม ครับ มื้อนี้กินอาหารอินเดีย ราดข้าวพอดีแซ่บ ปูผัดผงกะหรี่ก็ได้เด้อ กุ้งก็ได้ ลองไปผัดมึงพี่น้อง
อยากไปกัน
เฮ็ดเอง ผัดเองแซ่บเอง
นี่ไปได้ย่องย่องเจ้าของ ยำขาดอยู่บ่
หืม
ยำขาดอยู่บ่
รสแซ่บ อืม
แซ่บปะ
กุ้งฮะ
โอ้
เออ จะปูจะกุ้ง
อืม
อืมนี่ยัง
อันนี้
รีปั๊บอ่ะ เออมันไม่ถือ สดน้ำ ต้มยำเผ็ดบ่ค่อยเผ็ด
ใช่ได้ ใช้พริกอีก
ตำพริกใส่เหรอ
อืม จะไปปรุงไหม จะไปเอาพริกใส่
พอท่านแล้วถึงมุเขาน้องพี่น้อง ผัดผงกะหรี่แซ่บครับ วิธีการเฮ็ดเดี๋ยวจะหน่อยลงให้มึงเด้อ ไปมึง ผัดระดับภัตตาคาร ผัดระดับเอ่อ เขาเอิ่นว่าผัด ภัตตาคารเนาะ อาหารอินเดียนะ อาหารอินเดีย
แบบนี้เหรอ เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง ลม ตอนนี้เมื่อคืนนี่บ่ได้เปิดพัดลมเลย หนาว
อาหารอินเดีย ผงกะหรี่ เคยกินบ่อาหารอินเดีย อืมของแท้ ก็ได้ต้มยำแพ้ว่า
บ่เผ็ดเนาะ
อืม
บ่ผ่าน
แต่ว่ามันก็กลม กลมกล่อมแบบอนุบาลเบบีไหม ถ้าเด็กน้อยกินเด็กน้อยอนุบาลกินพอดี
พอดี ถ้ามันใส่พริกอีกก็จะแซ่บ
อืม อืมใส่พริกอีก สำหรับคนบ่กินเผ็ดกะ สำหรับเอ่อ เฮาเฮ็ดเป็นอ่า เป็นเอ่อ เป็นแบบ ให้ชาวต่างชาติหรือ อันนั้นเขาเจ้าก็จะกินรสประมาณนี้ล่ะเขาเจ้าก็สิบอกกูดกูดต้มยำกุ้งนี่ เนาะ
ทุกอย่างมันลงตัวแล้วพี่น้องขาดแต่ความเผ็ด
อืม อืม ของบ้านเฮามันต้องมีความเผ็ด อืม ต้มยำกุ้ง เผ็ดเปรี้ยวเผ็ดร้อนอ่ะ hot spicy ภาษาอังกฤษก็จะว่า อืม มันก็
ว่าแม่นหยังข่อยแค้นเขา
<laughs>
จุบไว้มันก่อนให้เขา ข่อยแค้นเขา
ว่า hot spicy ลูกสิตื่น ว่าเราก็บอกว่า hot spicy ขึ้นนะ hot spicy อืม อ๋อ
เขากับหัวปรุงแล้วแบบ
ขัวมันยังแซ่บ ขัวแล้วเอามันมัน มาคลุกเข้า
แหกปากแหกข้าว
แซ่บ ปูเอาไว้โชว์ป่ะ บ่กิน
พี่น้อง พี่น้องให้ทายว่าจักบาท ยายเรามาขาย ยายเฒ่าๆเรามาขาย เลยซอยเราซื้อ
ว่า
ซอยอุดหนุนเรา ให้ทายว่าจักบาท
ใช่บาทสิบบาท
อืม
แม่ละสิบ เอาเราก็ขายเถอะ
จ้ะ เพราะว่าเจ้าขายผิดอยู่บ่ เพราะว่าบ่แม่ขายมื้อละสี่ห้าแผง
อืม ถือแล้วเนี่ย
สาม สามหน่วยนะสิบบาทก็
อืมเราเครื่องปรุงเราได้บ่
บ่เดี๋ยว ว่า
ข้าวหนึ่งข้าวหยัง
ว่าเจ้าคือขายถูกแท้ เราเราว่าแม่ขายมื้อละสี่ห้าแผงพุ่นเด้ซั่น
เดี๋ยว เราขายอยู่ไส
เราย่างขาย
อืม
เข้าเลยเด้ เขาได้ว่ามา
ยังตำ
ยี่สิบเอ้า
เนาะ เราขายประมาณเท่านี้แม่นบ่
อืมข้อยว่าข้อยก็งงเพราะว่าย้านเลาขายผิดนะข้อยเลยถามเลาย้ำๆ
อืม เอา
ปกติข้อยไปข้อยบ่เคยเห็นเลาเดะ เลามาย่าง
เมื่อกี้เอาซ้อนกลางวันนี้เอาซ้อนเจ้าของ
เลามาย่างขายแหม
อืม
ข้อยเลยถามเลา ข้อยเห็นข้อยลิโตนข้อยเลยว่าอั่นยายไม้จักบาทเลาว่าสิบบาท เอ้าเจ้าคือขายถูกแท้เขาว่า แม่ก็ขายส่ำนี้ละซั้นนะว่ะ แต่ไข่ก็บ่ได้ดอก
อืม
มันแม่นอยู่บ่แม่นเลาขายข้อยผิดบ่ ข้อยบ่ได้โกงเลาเดะ ข้อยถามเลาย้ำแล้วย้ำอีก
ค่อยๆกันไป เนาะ
แม่นบ่
อืม แต่แล้วก็เล่าอย่างเราขายสิบบาท ก็ซอยเราซื้ออืม
ข้อยถามเลาอย่างเดียว ข้อยลิโตนเลาแหมเลาย่างขาย ถือกะต่าน้อยแหม
ขายน้ำ คลินิกขายน้ำโรงพยาบาลไปแค่ละ ขายน้ำศูนย์ราชการ ขายน้ำโรงพยาบาล ข้างนอกนะที่เขาเจ้าบ่ให้
ใส่กะต่าใส่กะต่าน้อยใส่แขนศอกย่างไปขาย
ห้ามหาบเร่แผงลอย น้ำศูนย์ราชการน้ำโรงบงโรงพยาบาลเขาจะบ่ให้ขายเลยแต่ว่าขายข้างหน้าได้
อืม
แต่ก่อนหนึ่งเว้ย
ขายได้ติ
อืม จักผักจักบักนาวจักกระเทียมแล้ว คนไปโรงพยาบาลหลายเนาะ จักข้าวหลามจักเออ จักบักม่วงจักบัก อันนั่นแหละหิ้วไปขายอ่ะ
ได้ขายไปสันเด้เนาะเนาะ
อืม อันซุมื้อมัน มันเป็นศูนย์เออมันเป็นที่ราชการเนาะมันก็ คนมาใช้บริการหลายเนาะ มันก็เฮ็ดให้เกิดความบ่เป็นระเบียบเรียบร้อย เขาเจ้าก็จัดสรรปันส่วนถ้าอยากขายก็ไปขายข้างนอกเนาะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
เดี๋ยวนี้อยู่รอบบึงเขามีตำกล้วยขายคือเก่าอยู่บ่วะ
มี
เอาไว้ใส่เจ้าไปซื้อมากิน แต่กี้มันมีรอบบึงมันมีหาง
อืม ผมตำหัวลำโพงก็ต้องจับ ไปกินดึกๆ แซ่บ
มีขายอยู่ซั่นบ่
ๆอืมตำหัวลำโพง
บ่
แซ่บเด้
จักบาท
ห้าร้อย อันเดียวกับเจ็ดร้อย
ตำรวจจับ
ฮะ
ตำรวจจับ
ต้องตำหัวลำโพง
อิหยัง
ครกละห้าร้อยครกละพันไหม
เล่นไพ่
อืม ผมตำ บ่รู้จักตำหุ่งบ่
ตำบักหุ่งอิหยังสิโคกละแพง
ก็แบบ เอาเลย ตำแซ่บเนาะ
เดี๋ยว
อืม ชอบมาก ไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ
กินอีปูก่อน